น้องชายกับพี่ชายที่ครั้งก่อนแคล้วคลาดไม่ได้พบกัน อยากให้เจอกัน อยากให้เจอกัน อยากให้เจอกันตลอดเราก็จะเชียร์ให้ได้เจอกันนะครับ
เออ ดีสักที
จับฉลาก1-1เมื่อไหร่นี่อยากแทบจะอยากไปล็อกผลนะ
รอกันมานานแล้วเนี่ย
อยากดูมาปีนึงแล้ว โหวตนักแข่งที่คุณชอบใน 1 vs 1 ทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มันจะย้อนกลับไปเหมือนครั้งก่อนๆจริงทัวร์นาเมนต์เมื่อก่อนอ่ะเวลาแข่งนานาชาติอ่ะมันจะมีทัวร์ 1-1
อืม แต่ล่าสุดไม่มีแต่ปีนี้กลับมา
ไม่มีโอ้ไม่มีมาหลายปีแล้ว
อ่า
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยต้องบอกกติกา1-1มีการเปลี่ยนแปลงจากครั้งก่อนๆเล็กน้อย ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะให้แต่ละทีมเนี่ยส่งตัวแทนไปเลย
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยเขาให้ผู้ชมโหวตเปิดแล้วมาเลยว่า
มีใครบ้างในทีม
1 ทีมมีใครบ้างโหวตกันไป เอาทีมละ 1 คนที่ได้ผลโหวตสูงที่สุด
อืม
ก็รวมทั้งหมด 16 คน
ครับ
ไปแข่งขันกันแบบแพ้คัดออกแพ้ตกรอบ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแต่ละทีมกันก่อน ว่าแต่ละทีมเนี่ยเป็นไงบ้างแล้วตอนนี้เอาล่าสุดตอนนี้เลยแต่ละทีมคะแนนใครนำยังไงกันบ้าง
ครับ อืม นี่เวียดนามครับ
นะครับสรุปนะครับ SGP เบิงนะครับนำริ้วๆมา 500,000 กว่าคะแนนโหวตสูงสุดในตอนนี้เป็นตำแหน่งป่านะครับ jungle FPT Express ครับห้วยหงนะครับ mid lane Maris mid lane จาก One Star โนลันจาก The Daredevil Team นะครับ off lane แล้วก็ Triad Carry จาก
ไรแอด
Super Heavy นั่นเองเวียดนามนี่ครบ 4 ตำแหน่งต้องบอกอ่ะ support เนี่ยไม่มี
อืม
ไม่มีใครโหวต support เยอะสุด ฉะนั้นมันจะเหลือแค่
ครับ
4 ตำแหน่งแต่ว่าทางของ AOG ครบเลยมี mage ที่มีมา 2 คน
นี่ที่
นอกนั้นตำแหน่งละ 1 คน
อยากให้โชว์ฝีมือกันด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ต่อไปครับ GCS นะครับผม ตัวเต็งไหนลิ่วแน่นอน
ครับ
โอ้โหนำทัพ offlane มาเลย เยี่ยนเยี่ยนนะครับ BMG HKA NK ทูร่า
นะครับ
mid lane นะครับ แล้วก็เสี่ยวหลิน carry ครบทุกตำแหน่งเหมือนกัน
เดี๋ยวหลิน
แต่ว่าซ้ำที่ป่าแทน
อ่ะไปซ้ำป่าเมื่อกี้ซ้ำเมด
อันนี้ซ้ำ mage อันนี้ซ้ำป่าไทยแลนด์นะครับแดนสมายของเราเบคอนไทม์อีเรสปัจจุบันเป็นอีเรสอยู่แต่ต้องบอกว่าเบคอนไทม์เป็นทีมที่คะแนนกระจายเยอะ
นี่ เบคอนไทม์ครับ ครับ
อย่างอีเรสประมาณแสนกว่า
เมื่อกี้มักกี้ก็เยอะ
เมื่อกี้ก็แบบ 90,000 กว่าอย่างเงี้ยผมมองว่าในเวลาที่เหลืออีกหลาย
อืม
ๆ วันอีกสัปดาห์นึงเนี่ย
อาจจะพลิกได้นะ
อาจยังพลิกได้อยู่นะ NTNC พี่ชายของเรา
อันนี้คือต้องไปแหละเพราะว่าน้องชายมารอแล้ว
offlane น้องชายรอแล้ว พี่ชายต้องเข้าไปเจอแล้วล่ะ SY นะครับ FMVP ของเราแน่นอนว่าได้รับโหวตมหาประชาชนไป
<laughs> ครับ
Shark นะครับ และอับรูเจม
นี่
ซึ่งไม่ระบุตำแหน่งเป็น
ยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร
substitute แล้วกัน แต่ว่าถ้าต้องบอกว่าเท่าที่ผมรู้จักดู
อ่า
stream หรืออะไรก็ตามแต่เล่น carry เป็นหลักไฮด้าหญิงคนเดียวนะครับ และเป็นต้องบอกว่าแม่ทัพของเรานำทัพไทยไปนะครับบอกเลยว่ากำลังใจทีมไทยเราดีสุดแน่นอนและในส่วนของ
ครับ
ASL นะครับทางลีกอินโดก็เงาเงานิดนึงนะครับมาเดียวๆก็เป็นของทาง
ครับ เพราะว่ามีทีมเดียว นะครับ
Flower ก็ได้ไป
ดูเขาเข้มมาเลย
ทีมงานเราจับประเด็นได้ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยจำนวนมันใกล้ๆกันพอดี ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยเนี่ยป่า
แคลรี่ป่า
3 carry 4 offlane 4 mage 4คือมันจะแบบเฮ้ยจำนวนมันจะใกล้ๆกันพอดีเลย
ใช่
สัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาโหวตกันว่าคิดว่าในตำแหน่งเดียวกัน เอาตำแหน่งเดียวกันก่อน ใครตึงที่สุด แต่แน่นอนครับ ในตอนท้ายก็จะมี 2 ส่วนคือ แน่นอนผลโหวตเป็นยังไงไม่รู้ แต่แน่นอนในตอนนี้วันพีชผมขออนุญาตจัดอันดับของผมเองด้วย
นี
นะค่รับ ตำแหน่งแรกครับผม Carry นะครับ AIC
นี่
1v1 นั่นเอง ประกอบไปด้วย Triad จาก Super Heavy นะครับเสี่ยวหลินจาก
ครับ
ANK
พีเรส
Erase จาก Bacon Time แล้วก็ Sharks จาก Full Sense นั่นเอง เราพูดถึงแต่ละคนกันก่อน Triad ครับ Super Heavy ก็ต้องบอกว่าถ้านับในลีกหลัก 3 ลีกเนาะก็คือลีกไทย ลีกไต้หวัน ลีกเวียดนามเนี่ย
อืม
Triad น่าจะเป็นคนที่เรียกว่าคนมองข้ามเยอะที่สุดเพราะว่าลีกเวียดนามครับเป็นลีกที่การแข่งขันค่อนข้างไม่สูสีเท่าลีกอื่น
เพราะว่า อืมอืม
เขาไม่สูสีก็คือเหมือน SGP เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบเหมือนโดดเด่นแบบแชมป์มา 7ซีซั่นแล้วอะ
คือ top tier อ่า อืมเป็น top tier เลย
คือแชมป์จนเบื่อแชมป์จนถ้าไปสัมภาษณ์บนเวทีก็คงพูดเหมือนเต่าเอกแล้วอะ
บอกว่าผมอยาก
แบบผมมีแชมป์เยอะเกินไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนถ้วยมั้งได้ไหม
เออ ถ้วยเปลี่ยนถ้วยให้หน่อยครับ
ดีใจไหมได้ถ้วยกลับบ้านอีกแล้ว
ก็ดีใจครับ แต่เมื่อไหร่จะเปลี่ยนถ้วยใหม่สักทีครับ
ถ้วยนี้เนี่ยคุณได้แชมป์ตลอดเลยนะ คุณอยากเปลี่ยนแนวเหรอ
ผมมี4อันนะฮะ
โอ้โห
หลายถ้วยแล้วซ้ำ
เพราะจริงถ้วยเวียดนามก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะถ้วยเวียดนามก็ไม่เปลี่ยนมานานแล้วไม่ได้พูดเล่นถ้าใครไปดูช็อตที่เขาได้แชมป์อะ SGP เนี่ยมีการเปลี่ยนผู้เล่นหนึ่งคนคือคูก้า
ๆอืม
เข้ามาเนาะเข้าปุ๊บตอนช็อตได้แชมป์ผมจำได้แม่นเลยแล้ว ใจงอนเป็นต้มยำคูก้าแบบ
เออ ดีใจ
แชมป์แล้วเข้าไปแชมป์แล้วว่ะอะไรอย่างงี้ปุ๊บคนอื่นนั่งแบบ
ดีใจ แชมป์อีกแล้ว <laughs> อยากมี moment อย่างนั้นบ้างจังเลยอะ
อารมณ์แบบเคยเห็นมีมที่แบบเป็นคนผูกคอแล้วหันไปแบบว่า
ครับ
first time
<laughs>
<laughs> แล้วเป็นอย่างเงี้ยแล้วยิ่ง Super Heavy อะครับเข้ามาในอันดับที่5ด้วย
ครับ อืม
คือเข้ามาเรียกว่า seed สุดท้ายเลยของเวียดนามทำให้ผมมองว่าอ่ะชื่อชั้นเขาอาจจะเสียเปรียบ
อืม
คนอื่นๆนิดหนึ่งละกัน
ครับ
เซียหลินครับจาก ANK เป็น carry aggressive
ครับ
เน้นบุกเน้นอะไรแล้วก็พยายามแบบทำเกมเยอะเป็น carry ทำเยอะ
คน คนไทยน่าจะชอบนะสไตล์นี้
ใช่สไตล์ทำเยอะต้องบอก ANK เองเนี่ยถึงเข้ามาในอันดับที่5ของไต้หวันแต่ต้องบอกว่าไต้หวันเนี่ยอันดับ5 4 3 2 1ความแตกต่างมันน้อยมากเพราะทุกทีมที่เข้ามาคือดีกรีแชมป์ไต้หวันนะเขาแข่งแค่6ทีม
ครับ
อีกทีมที่ไม่ได้มาคือ DCG ซึ่ง DCG อ่ะเป็นทีมเดียวในทั้งหมดที่ยังไม่เคยได้แชมป์
แต่ไอ้ห้าทีมนี้
ไอ้5 ทีมเนี่ยคือมันได้แชมป์มันกันหมดแล้ว
ก็คือแชมป์ผัดกัน
ES เองผมว่าคนนี้น่าจะแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วก็ต้องบอกว่า carry โนหนึ่งคนนี้น่าจะไม่ค่อยต้องมีอะไรต้องพูดกันเท่าไหร่ผลงานเป็นที่ประจักษ์
ครับ
FMVP หลายสมัยมี skin ของตัวเองที่พอออกมาปุ๊บโดน nerf ปั๊บไม่ได้เล่นอีกเลย
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นไปออกไปสัมภาษณ์ก็คือก็ยังไม่ได้เล่น
ทุกวันนี้ก็ยังเล่นไม่ได้ ต่อให้เราเป็นแชมป์ถ้าพูดถึง carry โนหนึ่งอ่ะยังอีเลสแหละผมว่าอีเลสนี่ทุกคนยังยกให้เป็น
อีกแล้วอืม
carry โนหนึ่งอยู่แต่นีแกนเรากำลังพัฒนาแล้วนะนีแกนเรากำลังมาแล้ว
ไม่ แกนเขาแบบว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆน้องถ้าเกิดไปดูตัว Behind the Rise
ล่าสุดไปดูได้เลยโอ้วันนี้แกนนี่เรียกว่าประวัติโชคโชน
ครับ
แข่งทัวร์แบบในปัตตานีก็แข่งแพ้ไม่มีรายการแข่งที่ก็ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยทำไงอ่ะ
ก็ไปทำงานรับจ้างขัดบ่ออะไรแดงล้างจานทำความสะอาดที่บ้านในห้องอะไรแบบเนี้ยทำไปได้วันละ100 200ถ้าย้อนกลับไปก็คือแบบใจอยาก ตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกเลย
โชคโชนจนผมประหลาดใจว่าคนเรามันจะโชคโชนได้ขนาดนั้นเลยเหรอสุดท้ายครับชาร์กนะครับกัปตันทีม
โอ้โหชีวิตสุดท้ายช้าครับ ครับ
ฟูเซนนะครับว่าชาร์กเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วงครึ่งแรกของ Pro League อะผลงานโดดเด่นมากแล้วผมชอบเขาตรงที่เขาเล่นพวก fighter เล่นข้างอะไรได้ดีด้วยแต่ต้องยอมรับว่าครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยเขาค่อนข้าง drop ลงไปต้องบอก drop ทั้งทีมแล้วกันเนาะค่อนข้างแบบ
อืม
drop ลงไปนิดนึง
ก็ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
ใช่ให้กำลังใจเยอะครับต้องบอกว่าช่วง1เดือนกว่าๆที่ซ้อมเก็บคะแนนกัน
ครับ
แบบเตรียมตัวกันตรงนี้โค้ชโทนี่เราบอกเลยว่าติวแน่นอนติวเข้มลงแข่งเองด้วยไม่ยอมมาชื่อตัวเองออกด้วย
มา เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัว
<laughs> ประมาทไม่ได้
สำหรับ carry นะฮะเรียงอันดับ1 2 3 4มาดูกันว่าผลโหวตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งนี่
โอ้โหฉีกแบบฉีกนำ
โอ้โหไม่ต้องคิดเลย 92% ก็เรียกได้ว่านำแบบไม่ต้องมีที่2แล้วมั้ง
อันดับหนึ่งก็ต้องอีเลสนะครับ
นะครับที่2ตามมาเป็นชาร์กนะครับ 4% เสี่ยวลิน
ครับ
2% แล้วก็แน่นอนทริแอด0เลยเรียกว่าโอ้โหน้องก็นอกสายตาจริง
คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
นอกสายตาจริงแต่ก็ต้องดูว่าน้องจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยเหมือนที่
นะครับ
GG Live อะที่แบบเป็นม้านอกสายตาเหมือนกันแต่ครั้งที่แล้วเขาพิสูจน์ตัวเองมาได้
ครับ ใช่
แต่นี้สำหรับผมเอง
ครับ
โดยส่วนตัวเลยนะเฮ้ย ผมจะมีสลับนิดนึงก็คืออันดับ1เป็นอีเรสแน่นอนอันนี้เรียกว่าไร้ข้อกังขา
เฮ้ย เออ ครับ โนหนึ่ง
อันดับ2ผมให้เสี่ยวหลินเหนือกว่าชาร์กนิดนึงเพราะรู้สึกว่าช่วงหลังๆของ ANK อะ carry หรือตัวเสี่ยวหลินเขาเนี่ยเล่นดีมาก
เขาโดดเด่นขึ้นมานะ
เขาโดดเด่นขึ้นมาคือการว่าเสี่ยวหลินเนี่ยเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าเกือบแบกทีมเลยแหละ
อืม อืม
ของ ANK ที่ทำให้เขาสามารถที่จะเข้ามาในการแข่งขันนานาชาตินี้ได้
อืม
ว่าฟอร์มเขาดีในขณะที่กลับกันอย่างที่ผมบอก
อ่ะ
ชาร์กฟอร์มเขา drop ลง
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเร่งเครื่องขึ้นมาได้ไหมเนาะสำหรับน้องช้างของเรา
ใช่ แต่ถ้าเอาจากฟอร์มปัจจุบันเอาจากข้อมูลปัจจุบันผมมองว่าเซียวหลินเหนือกว่าอยู่ครับผมส่วน
ครับ สุดท้าย
Triad ก็ยังต้องยอมรับว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนถ้า Super Heavy สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในทัวร์นี้เหมือนกับที่ GGL เคยพิสูจน์มาอาจจะโดดเด่นไปเลยใช่อย่าง
เออ
GGL นี่กลายว่าทุกวันนี้คนไทยคนไต้หวันพูดถึง GGL กันเยอะมากนะเมื่อก่อนคือ GGL คือแบบทีมอะไรก็ไม่รู้อะแต่ก็กลายเป็นว่าพอดังปุ๊บแยกวงเลยดังแล้วแยกวง
ครับ
<laughs> ดังแล้วแยกวง
<laughs> แยกย้ายกันไปเติบโต
ใช่ครับผม นะครับไปกันที่ jungle ครับผม
จ้า
jungle มี3คนนะครับมีเบิงเยี่ยนเยี่ยนแล้วก็ NK เพราะต้องบอกว่าทางของลีกไทยเราเป็นลีกเดียวที่ไม่มีป่า
ใช่
แบบส่งไปเลยใช่ไหมในส่วนของเบิงมองว่าเขาอยู่มานานจนแบบเป็นไอคอนของ SGP ไปแล้วล่ะเพราะว่าใน SGP ครับผู้เล่น5คนเนาะไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัยกี่สมัยเนี่ยมีอยู่3คนที่ไม่เคยย้ายเลยก็คือผมมองว่าภาพที่เขาไล่เรียงมาแบบ7 สมัยที่เป็นแชมป์มานู่นนี่ใช่ไหมเหมือน3คนเนี้ยเหมือนถ่ายรูปก็คือเปลี่ยนเสื้อกับเปลี่ยนทรงผม
อ่า มา เออ
แค่นั้นแล้วก็ไล่เป็นชื่อเดิมมาตลอดทั้งแถวต้องยอมรับว่าลีกเวียดนามโดยภาพรวมอ่ะค่อนข้าง drop ลงครับจนกลายเป็นว่าเบิงเองที่เป็นอันดับหนึ่งของป่าเวียดนามเนี่ยแบบมันไม่มีช็อตแบบว้าวเลยขนาดนั้นต้องบอกว่าเป็นเหมือนไอคอนไปแล้วเบิงแล้วก็เป็น
นะครับ
jungle ที่ทุกคนแบบเรียกว่าคนไทยเองก็ยังยอมรับเยี่ยนเยี่ยนอย่างที่บอกไปเลยโอ้โหน้องใหม่ไฟแรงจากซีซั่นที่แล้วที่สร้างปรากฏการณ์
เย็นเย็นดูเป็นน้องใหม่ที่เหมือนอยู่ๆก็โดดเด่นขึ้นมาเล่นแล้วฝีมือดี แบบเฮ้ยเล่นเก่ง
มีช็อตเยอะแล้วกันเขามีช็อตเล่นเยอะแต่ละคนจะมีจุดเด่นต่างกันในป่าอย่างอัลมอนพีเนี่ยทุกคนจะเฮ้ยเด่นป่า
ครับ
fighter น้องแบงค์เราจะเด่นพวกป่าพิวอะไรอย่างเงี้ย
เข้าออกไว
เย็นเย็นเองเป็นหนึ่งในคนที่เน้นป่าพิวคือป่า assassin นะครับทีนี้1-1อ่ะ
ๆอืม
assassin มันไม่ค่อยได้เรียกไง skill assassin มันไม่ใช่ skill 1-1ฉะนั้นต้องดูกันว่าพอมาเล่น
เหมือน
1-1 เนี่ย skill ป่าในแง่ของ
เออ
fighter ที่ต้องมานัวกันต้องปะทะหน้าตรงกันจะเป็นยังไง
มันต้องมีคนเปิดให้ก่อนมีคนทำเกมให้นิดนึงเนาะใน
ใช่
meta ช่วงนี้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของ meta ที่มีอยู่ในการแข่งที่ผ่านมาซีซั่นล่าสุดเลยนะ
ครับ ครับ
ตำแหน่งของป่าเองอะความสำคัญเหมือนจะลดลงนิดนึงลดลงในที่นี้อาจจะเป็นในมุมที่ว่าต้องเล่นเพื่อทีมมากขึ้น outplay น้อยลงถ้าสังเกตครับเราจะเห็นได้ว่าป่าที่เล่น
อืม
outplay แบบสุดๆเลยอะน้อยลง NK นะครับต้องบอก NK เองเนี่ยโดดเด่นที่สุดใน SKA แล้วล่ะแต่ว่าเทียบกับเยี่ยนเยี่ยนซึ่งอยู่ในลีกเดียวกันเทียบรัศมีไปอะ
อืม เออมันเขากำลังแบบโห
ใช่
เขาเรียกว่ายุคทองกำลังอยู่ในยุคทองอยู่ก็อาจจะภาษีอาจจะดูน้อยกว่านิดนึง
ใช่ เพราะไงแน่นอนเยี่ยนเยี่ยนดีกว่าผลโหวตนะครับเยี่ยนเยี่ยน 77% เบิง 19% แล้วก็
ครับ
NK 3% ก็เยี่ยนเยี่ยนนำริ้วแต่ว่าไม่นำขนาด ELS นะ
อืม
แสดงให้เห็นว่าเบิงเองก็ไม่ธรรมดา
ของพี่พีทล่ะวันพีท
สำหรับตำแหน่งป่าผมว่าทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกันตรงกันครับเยี่ยนเยี่ยนเบิงแล้วก็ NK
เนาะยังไงอันนี้มันดูค่อนข้างโดดเด่นนะฮะว่าจะเป็นใครที่จะเป็นอันดับตัวตึงอันดับหนึ่งนะ
นะครับ โดดเด่นจริงๆต้องบอกว่า BMG ไม่ได้อ่อนแอแต่ที่เขาเป็นรองแชมป์ไม่ได้แชมป์มาเนี่ยเพราะแฟตบูฟแข็งแกร่งเกินไปหรือพูดให้ชัดเจนเพราะไหนริ้วแข็งแกร่งเกินไป
โอ้โหเอาเยอะอ่ะเอาเยอะเกินอ่ะไหนริ้วอ่ะ
ฉะนั้นเราไปดูตำแหน่งต่อไปครับ offlane
อันนี้จะโหวตยากนิดนึงนะ
ต้อง โนแลนนะครับ The Daredevil Team ในส่วน The Daredevil Team เนี่ยเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากในซีซั่นที่ผ่านมานะซีซั่นที่ผ่านมาครับเป็นซีซั่นที่ครึ่งแรก leg แรกอะ SGP drop แบบแพ้หลายทีมมาก
อืม อืม
ทีมที่โดดเด่นขึ้นมากลายเป็น One Star
อืม
Flash FPT Flash แล้วก็ TDT กลายเป็น 3 ทีมนี้ที่โดดเด่นมากครึ่งซีซั่นแรกอะทีม Flash ครองอันดับ1ตารางเกือบตลอดเวลาคือเรียกว่าโอ้โห Flash นี่ไม่แพ้ใครเลย
ก็คือไต่ขึ้นมาอย่างนี้เลย
อยู่อันดับ 1แล้วก็ค้างอยู่กันเลยตัวทุกคนเฮ้ยหรือแฟลชเพราะก่อนยุค SGP แชมป์7สมัยอะมันคือยุคแฟลชแชมป์5สมัยแฟนๆทีมแฟลชก็ลงแบบเฮ้ย
แฟดกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วแน่ๆปรากฏผ่านไปครึ่งซีซั่นปุ๊บเอา NXB ออกเอาคนใหม่เข้ามาก็ต้องยอมรับว่าต้องปรับตัว
คดีพลิก ครับ
กลายเป็นโอ้โหแทบเกือบจะหลุดเพย์ออฟ
เออเนาะ
จากอันดับ1ตารางเกือบจะหลุดเพย์ออฟก็ว่ากันไปถ้าผมจำไม่ผิดรอบเก็บคะแนนเขาชนะ SGP ด้วยนะน่าจะแพ้แค่แฟตเลยมั้งแต่ต้องยอมรับว่าพอเข้าเพย์ออฟแล้วเนี่ยความนิ่งหรือแบบประสบการณ์หรืออาถรรพ์ก็ไม่รู้แล้วกันอาถรรพ์ที่ว่าเนี่ยวันสตาร์หรือ VGM เก่าจะไม่มีทางชนะไซคอนแฟนทอมได้อีกอาถรรพ์หนึ่งก็คือจะไม่มีใครชนะวันสตาร์ได้เพราะวันสตาร์ต้องเข้า
อีกทีนึง
ชิงแล้วไม่แพ้ SGP มันเหมือนแบบถูกกำหนดไว้แล้วเป็นแบบคำสาปพันปีว่า
<laughs> เออ
loop นี้จะต้องเกิดขึ้นและคงอยู่ดับไปมันสู้ไม่ได้อะ
นี่มีทรง
มีทรงกว่าวันเอสอีกแต่หลอนแพ้เฉยเลยผมงงมากเลยว่าแบบหวังว่าจะกลับมาได้แล้วเราจะเห็นฝีมือตัวตัวเขาก่อน
ครับ
ว่าในฐานะส่วนตัวแล้วถ้าไม่นับระบบทีมไม่นับอะไรเลยเนี่ยเขาจะวัดกับโอ้โหดูที่เหลือ
ตึงเปรี้ยตึงแทบขาด
ก็ต้องดูว่าจะสู้กับที่เหลือได้แค่ไหนแฟตวูฟไหนลิ้วคนนี้ของดีไม่ต้องพูดเยอะคือโอ้โห
มา
คนเดียวในประวัติศาสตร์เลยมั้งที่สามารถทำให้แบบ 7-8 สัปดาห์ที่แข่งรอบเก็บคะแนนเนี่ยทีมงานไม่ต้องเปลี่ยนรูป
อืม
MVP ของ offlane
ใช้รูปเดียว
รูปเดียวรูปไหนริ้วยืนอย่างเงี้ยก็เวลาสมมติผมเป็นกราฟิกเนาะก็ทำก็เปลี่ยนแค่4 layer พอเอ layer offlane ช่างมันปล่อยไว้อย่างนั้นต้องบอกเลยว่า
<laughs> เออ
offlane เนี่ยไหนริ้วคือโอ้โหสุดเรียกว่าสุด
เรียกว่าเป็นยุคที่ถ้าไม่รู้จักไหนริ้วใน offlane เนี่ยมันก็คือไม่ได้แล้วอะเพราะว่าเขาโดดเด่นทุกอย่างเลยนะ
ต้องบอกเลยว่าคนที่ดูแข่ง ROV แล้วดูนานาชาติด้วยทุกคนรู้จักไหนริ้วส่วนสมญานามของเขาไปดูเหตุผลกันเองว่าทำไมได้ฉายานี้นะครับก็คือน้องชาย
เนาะ
นะครับไปดูกันเองเราไปดูกับคนได้ฉายาพี่ชายนะครับ
กับพี่ชาย
NTNC กับพี่ชายที่ครั้งก่อนแคล้วคลาดไม่ได้พบกันที่เขาบอกอยากให้เจอกันอยากให้เจอกันอยากให้เจอกันตลอดเราก็จะเชียร์ให้ได้เจอกันนะครับจับฉลาก
<laughs> เออดีสักที
1-1 เมื่อไหร่นี่อยากแทบอยากไปล็อกผล
เออยังไงก็ได้ขอให้ได้เจอกันสักที
<laughs> ขอให้มันได้เจอกันเถอะ
รอกันมานานแล้วเนี่ยยิ่งกว่าทีมเจอทีมอีกนี่1-1ไปเลยชนกันไปเลยนาทีขอการีน่านะครับช่วยจับให้ได้คู่นี้หน่อย
นะ ครับ ช่วยจับให้ได้คู่นี้เถอะอยากดู <laughs> มาปีนึงแล้วส่วน NTNC ต้องบอกข้อมูลเพิ่มเติมของ NTNC ก็คือว่าต่อให้ทารอนเข้ามาใน
ครับ
AIC ปีนี้ในฐานะ seed ที่ 5 แต่ฟอร์มส่วนตัว NTNC ผมให้ดีมาก NTNC เป็นคนที่เมื่อก่อนเลยอ่ะก่อนที่แบบช่วงที่ทารอนยังไม่ได้แชมป์อ่ะเป็นช่วงที่โดนสบประมาทเยอะมากนะ
อืม
เฮ้ยหัวหน้า creep บ้างเล่นไม่มี Impact บ้างโอ้เล่นแค่นี้อยู่ได้ยังไงนู่นนี่นั่นเยอะมากแต่คนที่พิสูจน์ท้าทายกับข้อจำกัดตรงนั้นและพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเขาคือ
อืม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  อืม
offlane แถวหน้าจริงๆไม่ว่าจะเป็นคว้าแชมป์2สมัยติดคว้าแชมป์นานาชาติซีซั่นล่าสุดที่พูดตรงทารอนฟอร์ม
แชมป์ได้
drop ลงไป
ครับ
เขาเป็นหนึ่งคนที่เล่นได้ดีมาก
จับฉีที่ไรน่ากลัวทุกที
ๆฉีแบบ signature เขาเล่นดีมากฉะนั้นบอกเลยว่า
คือ
NTNC ต่อให้เข้ามาใน seed ที่ 5 แต่ offlane ไทยเราตึงทุกคน
ครับ
คนที่ 4 ครับผม SRY คนสรายุทธของเรา
ครับ
นะครับบอกเลยว่า FMVP ของเราประจำซีซั่นนี้ก็ความตึงนี่ไม่ต้องพูดถึง
ขออนุญาต
ครับผม
คุณเห็นในเพจของการีน่าที่เขาเปิดไอเป็นวิดีโอโปรโมท
อ๋อที่แบบเป็นนั่งไงที่ตอนนั่งบัลลังก์นั่งบัลลังก์แล้วแบบตึงจัด
วิดีโอโปรโมทเอ้ย คือเท่มากจริง
ไหน
ช็อตนี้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 แล้วก็ช็อตที่พูดว่า
Bring it on.
นี่อย่างตึงอ่ะครับนอนๆ
นี่ ราชายังไงก็เป็นราชา
ก็ต้องบอกว่า SY เป็นหนึ่งคนที่เคยดวลกับไหนริ้วมาแล้วทุกคนชอบมาก
สไตล์เขาคล้ายๆกันนะ
ใช่
ที่จะเข้าโดยที่แบบบางทีมันไม่ทันตั้งตัวอยู่ก็เข้า
แบบเฮ้ยช็อตนี้มันมาจากไหนวะ
อยู่ปับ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 แล้วเจ้าวายเป็นหนึ่งคนที่เราทำคลิปไปด้วยที่บอกว่าเพื่อนไม่รู้เพื่อนไม่รู้ศัตรูก็ไม่รู้
ศัตรูไม่รู้
โอ้ยหลอด
เอาไปครึ่ง
หลอดเอาไปครึ่งหลอดยังไงไอ้สวายมา ต่อแล้วครับมาแตะหนึ่งตัวครับเอาเฟกเลเสียแข็งมามูหลาดจะทำเรื่องซะแล้วครับเกือบล้มไปก็สำหรับเฟกเลแล้วด้านหลังมาต่อมีคนเข้ามาล้วงใส่ตรงนี้ครับโตโร่ไปยืนค้ำไว้ก่อนแต่โตโร่บอกเลยไม่ไหวน้ำเซ็ตโดนรับเข้ามา
ข้างหลังเบรกสวยครับ อยู่ๆปับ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 
เขาอยู่ดีก็พอบอกเข้าไปแล้วก็รอดด้วยคืออารมณ์แบบเฮ้ยมันเข้าไปจากไหนแล้วนิ้วมันไวอะไรขนาดนั้นไอ้ช็อตแบบดีหน้ากด
เข้า
skill หนึ่งพร้อม flicker ผมไปลองกดมาแล้วกดยังไงก็กดไม่ได้มันกดยังไงวะเขาแอบเอาปุ่ม flicker ไปข้างๆ skill หนึ่งหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าถ้าคุณไปดูลีกไต้หวัน
ครับ
ก็จะมีช็อตแบบนั้นเยอะเหมือนกันซึ่งตอนนี้ผลโวไหนริ้วกับเอสโอ้สูสีมากไหนริ้วเอสสูสีมากแต่ผลออกมานะครับที่1ไหนริ้ว 46% ในขณะที่ SY ตามมาแบบติดๆ 42%ส่วนอันดับที่ 3 ครับ NTNC และต่อด้วย Nolan นะครับ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าในฐานะคนไทยเราอยากเชียร์ SY แหละ แต่ต้องพูดตรงๆว่าถ้าฟอร์มส่วนตัว
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ผลงานเขาเป็นที่ประจักษ์ขนาดแบบ MVP ทุกสัปดาห์ขนาดนั้นน่ะมันจะไม่ให้มันก็ลำเอียงไปหน่อยมันก็ลำเอียงไปนิดนึงนะครับ
อ่า
ฉะนั้นผลของผมเองวันพีช
ออกมาเป็น
เหมือนกันเลย อันดับ 1 ไหนริ้วนะครับ
อืม
อันดับที่ 2 SRY อันดับที่ 3 NTNC และ 4 Nolan เรียกได้ว่าพอมันเป็นผลโหวตแต่ละประเทศเนาะแต่ละทีมอะไรอย่างเงี้ยความคิดแต่ละคนไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่เพราะว่าแบบมันเป็นที่ประจักษ์อ่ะ
นะครับ ครับ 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 เออมันเห็นชัดมันเห็นชัดที่เราตามดูกันอยู่เราก็จะเห็นชัดด้วย
ใช่ แต่เนี้ยใกล้เคียงกันสุดละ
ก็อยากเห็นนะจริงๆอยากเห็นพี่ชายน้องชายแข่งกันแต่ก็อยากเห็นไหนเลี้ยวกับปอนแข่งกันด้วยเหมือนกัน
อยากเห็นอยากเห็น ใช่ มีใครมานะครับ ใครมาข้างหลังครับ ใครมาข้างหลังครับ
หุยหุย
เอาน้ำมาเสิร์ฟครับ
โอ้โห
โอ
นี้่น้ำมาเสิร์ฟนะครับผม ไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับ
ของดี
ของดีนะครับ น้ำ MQDC นะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ แน่นอน MQDC นะครับ
นะ
นอกเหนือจาก MQDC แล้วนะครับ อีกหนึ่งสปอนเซอร์ของเราที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ นี่เราแบบ beauty blogger นิดนึง นี่นะครับ ยาดมมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงอย่าลืมนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ ร่วมกับทางอ้วยอันโอสถและยาดมมังกรทองแน่นอนยังไงติดตาม
อ่า
eArena ไว้ได้เลยหาซื้อได้ที่
ด้วยเออ
7-Eleven นะครับนอกเหนือจากสินค้าสปอนเซอร์แล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งนี่ eArena X Corridia นะครับ Mad Rabbit Victory Edition นะครับสำหรับฉลองแชมป์ของเรานั่นเอง
ใช่ ครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษที่
ใช่แล้ว
c o r i d i a X กับ eArena นะครับ ชื่อรุ่นว่า Mad Rabbit อันนี้เป็นรุ่นฉลองแชมป์ที่มีจำนวนจำกัดในการทำ
ใช่แล้ว
pre-order ต่างๆ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณกดเข้าไปแล้วมันจะยังมีอยู่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีแปลว่าหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ ก็เสียดายด้วยนะครับสนับสนุนสปอนเซอร์ของเรานะครับ
ดังนั้นต้องรีบกดเข้าไปนะฮะครับ
ได้ที่ลิงก์เลยนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายของเราครับ mid lane ครับ มีสี่ตำแหน่งอย่างที่บอกไม่มี support เนาะ
อืม
ไม่มีผลโหวต support ขึ้นมา แต่ต้องบอกว่า mid lane เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่
ครับ
นึกภาพยากนะว่าเวลามา1-1จะเล่นแบบไหน
นั่นน่ะสิตอนนี้เอาแรสมาเจอกัน
นอกยกเว้นมวย คือผมเห็นแรสเป็นตัวที่เอามา1-1บ่อย
อืม
แบบเวลาเขาจัดแข่ง1-1อ่ะจะจัดแข่ง1-1แรสบ่อย
หรือเอาเฮเลน
โอ้ผมไม่ดูผมนอนนะ ผมปิดจอนอนเลยอะ เฮเลน1-1นี่ผมหลับตาปิดตานอนเลยใช้เวลาชีวิตหนึ่งในการฆ่ากันอะผมว่าผมไม่ชีวิตหนึ่งอะผมว่าชั่วโมงนึงก็ฆ่ากันไม่ได้
มาเจอกัน ครับ ไม่มี damage เลย
damage มันเบากว่า heal อะ mid lane นะครับ ประกอบไปด้วยพั่วหงนะครับจาก FPT X Fresh Maris นะครับจาก
ครับ
One Star Tura จาก One Esport แล้วก็ Flower จาก Omens นะ
อันนี้เลือกยากเหมือนกันนะ
ครับ วันนี้ยากอันนี้น่าจะยากเพราะเอาพูดตรงพอไม่มี
อันนี้ยาก
1 ไม่มีทีมไทย 2 ไม่ได้มีทีมแชมป์3เชื่อว่าคนที่ดูลีกต่างประเทศแบบไม่ได้ดูเจาะลึกอะตำแหน่ง
ครับ
mage เป็นตำแหน่งที่ดูยากยากนี้เป็นหรือว่าแบบมันไม่ค่อยโดดเด่น ผมว่า mage ต่างประเทศเคยมีโดดเด่นนะ
อืม
อย่าง เนล
อืม
ของ BMG อย่างเงี้ยโอ้โดดเด่น XB ของแฟดตอนครึ่งแรกเฮ้ยโดดเด่นแต่พอมาเซตเนี่ยที่ได้รับการโหวตมาผมมองว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีมาริสที่คนรู้จักเยอะที่สุดคุ้นหน้าคุ้นตาที่สุด
อืมอืมอืม อ่ากันหน่อย
แต่ถามว่าโดดเด่นที่สุดในทีมไหมผมก็จะตอบว่ายังไม่ใช่ ในทีมวันสตาร์เองก็มีตำแหน่งที่โดดเด่นกว่า
เนี่ยเหมือนคุณมะม่วงเหมือนกันบอกว่าถ้ามีนูนูน่าจะมันเอออันนี้แอบเห็นด้วยนะ
ยิ่งมันกลับมามี1-1อ่ะยิ่งอยากให้มีนูนูแต่พูดจริงๆนะถ้าบอกว่าถ้าจะให้มีนูนูแปลว่าต้องมีทีมใดทีมหนึ่งใน5ทีมนี้ตกลงไปผมก็เลือกไม่ได้เหมือนกันนะถ้าสมมติบอกเฮ้ยมีคนถามว่าเฮ้ยถ้าจะให้บุรีรัมย์เข้ามาแทนทีมไหนแบบดี
เออเนาะ เออ
นึกไม่ได้เหมือนกันนะพูดยากเหมือนกันเพราะต้องบอกว่าในที่สุดแล้วผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็ตามอันดับไปแต่ว่าล่าสุดบุรีรัมย์เองก็เป็นตัวแทนประเทศไทย
มันก็ยากเหมือนกันยากเหมือนกัน ครับ อ่าที่ไปคัดมาครับ
ไปแข่งเอเชียนอีสปอร์ตเกมนะครับก็เรียกได้ว่ายังมีแมตช์ให้เราได้ดูบุรีรัมย์แข่งขันกันอยู่ปิดโหวตดีกว่านะครับในส่วน
ฮะ
mid lane นะครับอันดับ1มาริสนะครับนำริ้วขึ้นมาเลย 72% นะครับรองมาเป็นทูร่าจาก
ครับแล้วก็ตามมาด้วย
One Esport ห้วยหงนะครับจาก FPT X Fresh แล้วก็ Flower นะครับผมก็
ของ Flower เข้าใจได้ว่าคนอาจจะยังไม่รู้จักนะ
ลีกอินโดด้วยก็เลยบอกคนก็มองว่าลีกอินโดด้อยกว่า3ลีกหลักแหละก็ต้องรอเขาโชว์ฝีมือแล้วกันเพราะต้องบอกว่าสิ่งที่ลีกอินโดด้อยกว่าลีกอื่นๆมากๆอ่ะไม่ใช่ฝีมือผู้เล่นบุคคลนะมันคือความระบบทีมแล้วกันอาจด้วยความที่การแข่งขันเขาอาจจะไม่ได้แบบเข้มข้นเท่าลีกอื่นทำให้เขาแบบ
อ่า อ่า ดู ครับ อืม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 
ไม่ได้มีการซ้อมทีมที่จริงจังหนักๆขนาดนี้อะไรอย่างนี้
อืม เปิดโหวตของพี่พีทครับ
เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เหมือนกันเลยครับเปิดมา
ฟึบ
ก็คือมาริสอันดับหนึ่งนะครับตามด้วยทูร่าห้วยหงแล้วก็ฟลาวเวอร์ต้องบอกว่าจากฟอร์มแล้วเนี่ยต่อให้วันสตาร์ฟอร์มไม่ค่อยดีว่าแบบฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงแต่ห้วยหงที่เพิ่งเปลี่ยนมาจาก
ครับ
XB อะครับก็ต้องบอกยอฟอร์มเขาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
อืม
เรียกว่าทำให้แฟลตค่อนข้าง drop ลงฉะนั้นในฐานะตัวแทนจากเวียดนามเนี่ยผมยังให้มาริสเหนือกว่า
อืม
แต่ทีนี้พอเทียบกับทูร่าของ One Esport เนี่ยครับต้องบอกว่าทูร่าเล่นดีนะทูร่าเป็นหนึ่งในคนที่เล่นดีของ
ครับ
One Esport
เหมือนที่คอมเมนต์บอก
ใช่แต่ One Esport เองเป็นทีมที่ฟอร์ม drop มากๆในลีกซีซั่นที่ผ่านมาฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะถ้าเทียบกันแล้วจริงๆอ่ะต่อให้ One Star ฟอร์มไม่ค่อยดีเหอะแต่ด้วยฐานะเขาคือรองแชมป์อ่ะแล้วมาริสเองที่อยู่ในวงการมานานแล้วจริงเขาเป็นเพื่อนสนิทนูนูนะเขาเรียกว่าคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกับนูนูมานานผมมองว่าถ้ามาเป็นหนึ่งหนึ่งมาริสจะเป็นอีกคนที่โดดอาร์เรสของมาริสเนี่ยเป็นตัวที่โดดเด่นมากนะครับเนี่ยเราได้เห็นมาริสกันทูร่าอันดับ2ลงมาห้วยหงแล้วก็แน่นอนครับฟราวาจากทางโอแมสเนี่ยก็คงต้องบอกว่าเป็นเวทีให้เขาได้แสดงฝีมือแล้วล่ะเราต้องมาดูกันว่าพอไม่มีเรื่องเกี่ยวกับระบบทีมมายุ่งแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เป็นยังไงกันบ้าง
skill play ล้วนๆจะโชว์กันได้ขนาดไหน
ใช่ skill play ล้วนๆจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
เอ๊ะแต่ว่าคนที่ในโหวตตรงนั้นมันยังไม่ครบนี่พี่พีทเหมือนยังเห็นหน้าไม่ครบเลยนะ
เอ๊ะ อ๋อใช่เพราะว่ามันมีอะไรนะมันมี carry 4ป่า 3 offlane 4 แล้วก็
เรา carry ไปแล้ว offlane แล้วก็ mid lane
mid lane 4แต่มันต้องมีอีกหนึ่งคนใช่ไหม
เออมันมีอีกหนึ่งเซตนะ
อาบูเจม
เออ
เราไม่รู้เขาเล่นตำแหน่งอะไรไง
อืม
ฉะนั้นเรามาจัดอีกตำแหน่งหนึ่งกันดีกว่า
อันนี้จัดพิเศษเลยสำหรับบูเจมของเรา
จัดพิเศษเลย นะครับก่อนที่เราจะไปอะไรกันต่อนะครับใครที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับมีหนึ่งสิ่งนะครับที่อยากให้ทำช่วยกันกดไลค์นิดนึงนี่ตึงดึงนะครับนี่กดให้มันเป็นสีขาวๆนะครับนี่
ครับ นะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ
คนละ1ไลค์นะครับและแน่นอนนอกเหนือจากการกดไลค์ตรงนี้แล้วนะครับขออีกหนึ่งอย่างนะครับตรงนี้ที่เป็นรูปกระดิ่งตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดมันจะมีคำว่า subscribe นะครับกดเข้าไปปึ้ง
ปึ๊บ
กด subscribe ปุ๊บแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็น all เลยนะครับ
อ่าเนาะเราจะมีคลิปต่างๆเนาะให้ดูอย่าง Behind the Rise ที่เรายังมี
อีกหลายท่าน
น้องๆคนอื่นอีกนะครับที่จะให้ดูกัน
ใช่ครับรวมถึงคอนเทนต์อื่นๆมากมาย ตำแหน่งตัวสำรองยอดเยี่ยม
นี่เราจะมาเปิดโหวตกันด้วย
เปิดโหวตด้วยเปิดโหวตด้วย
เปิดแล้วเราเอาบีมแอมแอมมาแกงในนี้ด้วยมีอีก2คนคือ Easy Big กับเอสยาม
ทารอน2คนด้วยนะ
นี่อันนี้คือเราเลือกมาเลยเลือกมาเป็นตำแหน่งเฉพาะ
เลือกเองไม่มีการ ไม่มีเหตุผล
เราเลือกตำแหน่งเฉพาะเพราะคราวที่แล้วเราพูดถึงเอสยามไปแล้วก็เอ้ยเอสยามมันจะโด่งดังขึ้นมาในไลฟ์
เพราะจริงถ้าบอกว่าเอาจากฝีมือแล้วเนี่ยผมว่าคนที่ติดน่าจะเป็นพวกแบบนักแข่งที่เขาแข่งจริงๆอ่ะนะแต่นี้ผมบอกเลยว่าอันนี้คือการคัดเลือกมาจากความรู้สึกส่วนตัวครับน้องอบูเจมคนนี้คือได้รับโหวตสูงสุดอันนี้ต้องอยู่อยู่แล้ว
ของเราก็ได้ ดังนั้นเราก็เลย ใช่ ใช่
บีมแอมแอมของเรานี่สมญาเทนเม็ดเขียวอันดับ33จังหวัดจันทบุรี
ก็เลยติดอันดับมาด้วย
ติดอันดับเข้ามา
ส่วน Easy Big ล่ะ
น่าจะไปกับบีมแอมแอมได้ดี
<laughs> และเอ็นสยามก็น่าจะ
น่าจะไปด้วยกันอีก 2คนได้ดี
ไปด้วยกันนะ3คนนี้น่าจะไปด้วยกันได้
3 คนนี้จะไปด้วยกันได้ดี
ก็เลยจับมาเป็นทีมนี้เลย
จับมาเป็นทีมด้วยกันเราก็ให้เลือกกันเลยว่าคิดว่าใครดีที่สุดโหวตกันมาเลยดีกว่าแน่นอนนะครับนี่บูเจมน่ารักสุดถูกต้องนะครับบอกเลยว่าอยากเห็นเขาเล่นเหมือนกันนะ
ครับในออนไลน์ ใช่คือเห็นใน
อยากเห็นเขาเล่นเหมือนกัน
stream มันก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่พอแข่งจริงๆมันก็จะมีความกดดันอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
รอดูว่าจะส่งฝีมือได้ขนาดไหน
เพราะต้องบอกว่าอันเนี้ยผมพูดจริงนะถ้าผมเป็นนักแข่งแล้วแบบเจออบูเจมมันจะมี2อารมณ์ตอนที่เล่นนะ1คือเฮ้ยกูจะเอาจริงสุดๆชนะขาดแล้วมันจะดูแย่ไหมวะ
นะฮะ เออ
กับ2แต่ถ้ากูไม่เอาจริงแล้วกูเกิดแพ้ขึ้นมาก็ดูแย่กว่าไหมวะ
เออเป็นยังไง
มันอาจจะมีความแบบเอาไงดีวะ
เพราะถ้าอันนี้เราพูดถึงตัวภาษีของฝีมือที่เราได้เห็นจากนักแข่งเนาะ
ครับ
แล้วบูเจมที่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นในการแข่งขันนะครับดังนั้นมันจะมีความกดดันตรงนี้เกิดขึ้นอาบูเจมอาจจะได้เจอกับเอทวายก็ได้เอทวายเขาพูดในไลฟ์อยู่ว่าอยากเจอใครอยากเจอบูเจมครับ
อ่ะ เจม
แข่ง1-1อยากเจอใครมากที่สุด แล้วผมอยากเจออบูเจมส์นะครับ
อยากเจออบูเจมส์ครับ
นี่
ทุกคนอยากเจอบูเจมผมเชื่ออย่างนั้น <laughs> นะครับ
น่าจะเป็น show match ที่สนุกดี Easy Big เนี่ยผมดูจากตรงเนี้ยเขาเหมือนโอ๊ตปราโมทเหมือนกันนะ
เอ
เนอะ
อก็เหมือนนะ
ถ้าถอดแว่นนี่ผมว่าได้โอ๊ตปราโมทเหมือนกันนะ
ก็ได้อยู่ ส่วนเอ็นสยามผมว่าน่าเหมือน iPod Pro
ไอบอสโป
ปิดโหวตเลยแล้วกันอันนี้ขำๆนะครับไม่มีอะไรมากแน่นอนอันดับที่1 อาบูเจม
ครับ
70% อันดับที่2ของเราเอ็นสยามตัวตึงเราบอกอันดับ3บีมของเราแล้วก็อันดับ4เป็นในส่วนของอีซิบิ๊กไอ้เป็นว่าตากล้องทารอนเก่งกว่าบีมแอมแอมเราอีกเหรอ
มาอยู่แล้ว มาแล้วเห็นไหม เฮ้ยเทรนเม็ดเขียวแล้ว
เฮ้ย บีมถ้าดูอยู่นี่ไม่ได้แล้วนะมึงต้องไปโชว์ฝีมือตัวเองหน่อยแล้ว
ต้องทีนี้ของวันพีซ
นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันคงตรงกันได้ยากคนอันนี้เล่นเป็นมีมเนาะแต่สำหรับผมครับไม่ว่าใครจะได้ที่1ที่2ที่3ที่4ในการแข่งขันหรืออะไรก็ตามแต่
เป็นยังไง คุณจะเอาเอ็นสยามขึ้นมาชนะอาบูเจมเหรอหรือบีแมมขึ้นมาชนะ
ผมบอกแล้วผมไม่สนใจว่าใครจะชนะในสนาม
ผลโหวตพี่ๆเป็นไงฮะ
เพราะอบูเจมชนะใจผมแล้วครับ
โอ้โห กลับบ้านดีกว่าไหมไปว่ะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อนผมบอกเลยว่า
โอ้ย
ไม่ว่าใครจะชนะในสนามอะไรสำหรับให้ผมเลือกตอนนี้อบูเจมชนะใจผมเรียบร้อย
ดมมังกรทองอ้วยอันโอสถแป๊บ
ช่วยได้นะครับผมในสุดเดี๋ยวก่อนจะจบกันวันนี้เรามาสรุปกันก่อนดีกว่าว่าตัวตึง
ครับ
AC11 ของแต่ละตำแหน่งเป็นใครกันบ้างนะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นผลสรุปจากพี่พีทเนาะบ้างนะครับ
แล้วก็ตรงกับคนดูด้วย
ครับ
ตรงกันเป๊ะเพราะต้องบอกว่าพอเป็นอย่างนี้คนส่วนมากเห็นใกล้กันแหละ
อืม
carry ครับผม Erase นะครับผมเยี่ยนเยี่ยนตำแหน่งป่าจาก
ป่า
VMG ไหนลิ้วนะครับก็เรียกได้ว่าฟาดฟันกับ
ครับ
SY เราแล้วก็เหนือกว่านิดนึงแต่ว่าเราไม่ยอมนะในการแข่งจริงมาริสจากวันสตาร์นะครับตำแหน่ง mid lane แล้วก็อาบูเจมครับตำแหน่งในใจผมนะครับ
ครับ
ถ้าดู5คนนี้นี่จับทีมได้นี่ครบตำแหน่งเลยนะอาบูเจมเป็นตำแหน่ง support ไง
อ๋อเอ้ยนี่ป่า
S ไม่ใช่ตัวสำรองนะ S support
อ๋อ
แต่จริงอาบูเจมเล่น carry นะครับหลักๆเล่น carry เอ้ย carry roam ไงตำราหลวงป้า
ครับครับ ก็เดี๋ยวเราดู อ่าไคลี่โลม
carry roam ก็ไงให้กำลังใจกันต่อได้ทั้งศึก
ครับ
1-1 ที่จะเกิดขึ้นนะครับจากตัวตึงแต่ละตำแหน่งของเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวของการแข่งขัน 55 AIC
ครับ
2024 ของเราที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 5 ธันวาคม
ธันวาคม ครับ
นะครับยังไงให้กำลังใจกันได้ทั้งตัวแทนทีมไทยทุกทีมเลยนะครับผมก็ยังไงวันนี้เราขอทิ้งท้ายไปด้วยการขายของตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ เราจะมีอย่างอื่นอีก
เรามีอีกอย่างหนึ่งที่เรายังขายอยู่นะไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ต นะครับนี่ใส่ได้เท่ๆใส่คู่กับเสื้อแกรนส์ก็เท่หรือจะเป็นเสื้อฮาวายนะครับนี
หรือจะเป็น นี่
่
คุณจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาก็ได้ใส่เป็น่เสื้อคลุมนี่ใส่เป็นเสื้อคลุมอย่างนี้ก็ได้
ใช นี่จะติดกระดุมเดียวนี่มาติดเม็ดเดียวเท่ๆ
เม็ดเดียวเห็นไหมได้ใส่เป็นเสื้อตัวเดียวอย่างนี้ได้เอาเสื้อใส่กางเกง
ได้
ได้แล้วก็
ยิ่งสะพายคู่กันไปกับกระเป๋า eArena X Corridia Mad Rabbit ฉลองแชมป์ของเราโอ้โห
นี่ โอ้ นี่
ขอบคุณนะครับ MQDC นะ
ครับ
ครับแล้วก็ยาดมมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับยังไงเราขอบคุณผู้สนับสนุนเรามากๆนะครับยังไงติดต่อกันเข้ามาได้อยากมีผู้สนับสนุนเพิ่มเติมเยอะๆนะครับยังไงพบกันใหม่อีก2อาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ผมพีทนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมตานัทครับ
ครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์
ฝากกด Subscribe
ให้พวกเราearena ด้วยนะครับ